สวัสดีครับผม LK Auto นะผมวันนี้รีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับงานติดตั้งนะผมชุดแปลงหน้านะฮะสำหรับตัว Fortuner 2.8 นะฮะปี 2018 นั่นเองนะครับตัวนี้แปลงเป็นตัว Fortuner Legender ใหม่นะครับผมมาในตัวสีขาวมุกนะฮะ070 นะฮะพร้อมกับตัวอะไหล่แท้ทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้นะฮะเพิ่มเติมนะครับผมก็จะเป็นตัวหัว กล้องนะครับผมเป็นหัวกล้องนะครับตัวนี้เพิ่มเติมจากโปรโมชั่นของเรานะครับจะเป็นหัวกล้องแท้ตัว Legender นะครับเพิ่มเติมความสมบูรณ์ให้กับตัวรถอย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมและก็พิเศษของร้านเรานะครับจะให้เป็นหัวเซ็นเซอร์แท้แบบนี้นะครับผม ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับเป็นหัวเซ็นเซอร์เหมือนจริงของตัว Legender นั่นเองนะครับผมแล้วก็ยังแถมตัวโลโก้เรดาร์นะครับผมตัวนี้นะฮะเป็น part อะไหล่แท้อีกด้วยนะครับผม ด้านหน้านะฮะจะเป็นไฟหน้าแบบ Dual Projector Lens นะฮะมาพร้อมกับตัว Daytime Running Light แบบ LED แบบใหม่นะครับผม ตัวนี้เปลี่ยนนะฮะพร้อมชุดสายไฟนะฮะตรงรุ่นไม่ต้องตัดต่อสายนะครับผมแล้วก็ด้านล่างเองมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอก LED ใหม่นะครับผม ตัวไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะฮะตัวด้านล่างจะเป็นไฟหรี่ในตัวเวลากลางคืนด้วยนะครับผม อกด้านล่างนะฮะเป็นสีบรอนซ์ standard โรงงานเลยทีเดียวนะครับผมตัวนี้ นะฮะดูเนื้อสีนะฮะใกล้ๆนะฮะตัวนี้สีจะเป็นสีนะฮะส่งทำที่โรงงานนะครับผมความละเอียดของสีนะฮะความใกล้เคียงของสีก็จะมากกว่างานทั่วไปนะครับผมสวยงามมากๆนะครับผมไม่ต้องไปปัดแก้มนะครับไม่ต้องไปปัดสีเหมือนที่อื่นนะครับผม ส่วนใหญ่ตัวนี้นะฮะจะเจอนะฮะลูกค้าจะไปเจอที่ปัดสีจากตรงนี้มาตรงนี้นะฮะเพื่อที่จะให้สีเกลี่ยสีเข้าหากันนะฮะแต่ทางร้านเราไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับผม ยกขึ้นนะฮะจบเลยนะฮะสำหรับสีขาวมุกนะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับผม อะไหล่ด้านในให้ครบนะฮะไม่ว่าจะเป็นฝาปิดกรนะฮะกันลมช่องหม้อน้ำตรงนี้นะครับผมแผ่นปิดด้านล่างของตัวLegender ให้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยนะฮะว่าได้อะไหล่ไปครบๆแน่นอนนะฮะสำหรับงานแปลงหน้าของเรานะครับผม ไปดูด้านหลังกันนะฮะว่าเพิ่มเติมตัวไหนกันบ้างนะครับผมด้านหลังเองก็จะมาพร้อมกับตัวกันชนท้าย Legender ใหม่นะครับผม ตัวลิ้นด้านล่างสีดำเงานะฮะเป็น part แท้ Legender นะครับผม และก็ตัวคิ้วไฟตัดหมอกนะฮะที่เป็นรูปตัว L นะครับเพิ่มเติมความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับอย่างโฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวนะครับผม ไฟท้ายใหม่นะฮะที่มาพร้อมกับชุดสายไฟแบบซ็อกเก็ตนั่นเองนะครับไม่ต้องตัดต่อสายนะฮะเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential Light นะครับผม แล้วก็ตัวคิ้วท้ายนะฮะ Legender ใหม่นะครับที่เป็นสีดำล้วนแบบนี้นะครับผม แล้วก็ยังเพิ่มเติมโลโก้นะฮะตัวนี้ลูกค้าเพิ่มเติมโลโก้ 2.8 และโลโก้ Legender ด้วยนะครับผมสวยงามมากๆเลยสมบูรณ์เลยทีเดียวนะฮะก็เหลือเก็บล้อนะฮะแล้วก็หลังคาดำนะครับคันนี้ก็จะสมบูรณ์ 100% เลยทีเดียวนะครับผม นี่นะครับพาไปดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับผม วันนี้ลูกค้า LK ของเราค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับผม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะกดติดตาม LK ของเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ